เนี่ย
น้ำยา ป่านะครับ ปลาก็ป่าน้ำยาก็ป่า
ลูกชิ้นปลาไม่มีนะคะ
อื มนี่ น้ำก็ป่าครับน้ำขุ่นนี่
คนปลา
อืม
เอ้ยเนื้อปลาไม่พอเอาทิชชู่มาใหม่ดิ
เฮ้ย
เออเออเอ๊ะปลาไม่พอเนื้อปลามีดิ
อืม นี่
เอาทิชชู่มาหน่อยดิ
นี่ถอนนี่ถอน นี่เขินตลอดครับคนนี้เขิน
นี่แหละสุดยอด
นี่
คนเขิน
นี่ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวตั้มชาแนลนะครับนี่ครับ
นี่บ่ต่ำเชแนลละ
บาเจ้าชาแนลมาแล้วครับนี่วันนี้กินขนมจีนนะครับเนี่ย
ให้ยศ
อืม
เออ
ขนมจีนขนมจีนไอ้น้ำยา
อีกะยิงก็ต้องหาได้อู้นัก
น้ำยาปลาบูครับ ได้ปลาบูเล็กมาตั้งแต่
หัวเก่า
โอ้มันต้อง
บนดอยนะครับ นี่ โอ้นี่คนทำครับโอ้หมวดจอมนะครับ นู่นนะครับ
ตั้มทำกิน บ่าวตั้มทำเอง
อืม อืม
นั่นเนาะ
อืม
หรือว่าจะสิงเหนือเสืออีสาน
อืม
นี่บ่าวตั้มถูกหวยนะครับ
เออ นี่แซ่บหลาย
อยู่ในห้องไหน
บ้าน
นี่
ในห้องก็ได้อ่ะ
อืม โอ้พี่วุฒิสอจำศีลยังกินได้ต่อนะครับ
สอนจำ
เมื่อกี้ลาบปลามาแล้วครับ
เออ
ต้องให้สอนจำศีล
นี่
มีแต่ยาหาใหม่ตัวนะไม่เหรอ
นั่นเนาะนั่นเนาะนั่นเนาะ
กูเรียกห้องคน
นี่
มีแต่ยาบิดบิด
คือเนี่ยนี่อยู่คุณยาย
บิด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 
ครับโอ้ย
มีแต่ยาหาตัวอ่ะ
แต่ตาเสียบหลายครับนี่โอ้
พาไปที่ห้องไหนเนี่ย
เออยิงห้องมันมาเหรอ
เนาะ
มาแล้ว
ไหนล่ะเฮ้ย
เออมามา
เฮ้ย
นี่โอ้หมวดจอมมาก่อนแล้วครับนี่
นี
โอ้
่
ยน้ำยาปลาบูครับปลาบูทอง
สิงลี่
นี่
ว่าหิวอะไรเนี่ย
อืม
สงสารแม่มาบูอ่ะ
โอ้โหลืมถอด
อืมสงสารแม่ปลาบูทอง
สงสารแม่ปลาบูเลยว่า
อืม
ลืมถอดพริก
ฮะ
ถ้าอยากได้ปลาบูเงินไปที่ธนาคารนะครับ
เฮ้ย พริกพริกทอดอะไรนี่
เอ้
พริกทอดลืมถอดพริก
ย โอ้ย
อุ้
โอ้ยอันนี้ใส่ก่อนแล้วครับนี่ไม่ได้ใส่น้ำยานี่ใส่ก่อนแล้วกันเอาแค่
ย
เนื้อปลา
ขนมจีนยังอิ่มแล้วครับเอ้ยยังอร่อยแล้วนี่
ลืมถอดพริกดู
โอ้
โอ้
นี่ครับกับทีมงานเราครับทีมงานสอจำศีลนะครับ อืม
อืม
นี่
ที่ได้ฉายาจำศีลได้คือว่าดื่มวันนี้พรุ่งนี้ไม่ไปไม่ได้ครับจำศีลนี้ครับ
นี่ หลับอย่างเดียว หลับแล้วโดน <laughs> เออ
เดี๋ยวโดน
นี่
เอา
โอ้ ยังกินได้อยู่นะครับนี่เมื่อกี้ลาบปลามาแล้วนะครับนี่
กินแล้วเปล่า
เออ
พอสีท่าลาบปลาอีกไม่ได้เตะเลย
เออลาบปลาไปไหนน่ะ
ฮะ
เออมันเทแก้มเรานี่
หลับหลับหลับป่าอยู่ตู้เย็น
เออ
อืม
เอาพวกแก้มหน้าเขาแล้วเนาะ
ลาบปลาได้ไม่ได้เตะเลย
อืม เออ นี่ใบบางรัดนะครับ
หลับป่าตู้เย็นจ้า
ใบบางรัดใส่โรยหน้านะครับ โอ้หอมขนาด โอ้ยกินอะไรคนนี้แซ่บอีหลีครับ
ไอ้เหี้ย
นี่อันนี้
เอาละจอมใส่นะครับหมดจอมนะครับลองสักคำแล้วครับ
ใบแมงเลิฟครับใบแมงเลิฟ
ใบแมงเล็บ
เผ็ด
อืม
ถ้าบัลเลิฟกันลักอะครับ
อื
ลักลักอย่างลักข้าหัว
มเออ
ราคาว่า
อันนี้สอนจำศีลยิ้มเสน่ห์ครับ
เออ
เฮ้ย
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
ไปยังไปยังแล้วเนาะ
เอาแล้ว
นี่ครับ
เอาแล้วเก็บบาท
อืม
ปะ
นี่ยนต์
ขอเตอะซุ่มๆเนี่ย
อืมช่างยนต์นะครับ อืม
อ่ะ
แซ่บ
อีกอ่ะหม้อกระดาษ
เอ้ย
มาบอกเลยเมนูนี่มันได้กินพังตาย
อืม อืม
มีตังค์เป็นพันล้านก็ซ้อหากินไหนไม่ได้อ่ะ
นั่นเอ้ย
มันได้กินพังตาย
นี่ครับคนถ้วยครับอบอุ่นครับแซ่บอีหลีครับนี่ครับ
ได้ยาใหม่แล้ว
ทำไมไม่กินครับ
ฮะ
ทำไมช่างกล้องไม่กินครับ
โอ้ไม่กินครับกินตอนนี้กินรวงก่อนครับกินรวงก่อน นี่รวงข้าวอย่างนี้ครับรวงข้าว
ไอ้
เออ เฮ้อ โอ้โอ้จะน้ำมาท่อมแล้วครับนี่ครับเออเรียบร้อย
ว่าเลย
น้ำท่อมแล้วครับ นี่
เสียงเดียวเฮ้ยจานน้ำเปล่าอ่ะ
อันนั้นบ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 น
นี่เราป่า
มานี่มานี่มานี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
น้ำปลามานี่ครับ นี่ครับตักน้ำท่อมครับน้ำท่อมครับ
น้ำบดายนะ
นะนะ อืม
มีมีพี่น้ำไอ้ตัวพี่
อร่อยมากเลยครับอุ้ยนี่ครับน้ำยานี่น้ำยานี่ต้องอยู่ในหม้อไฟตลอดนะครับ
ปนหม้อเลยหม้อไหม
หน้าหนาวครับ
โอ้ยไม่รู้
อืม ชิมยังพี่ ดูชิมยังดูสอจำศีลเราครับดูนะครับ
เอาละ
โอ้โหโอ้โอ้
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกะห้อนอ่ะ
ฮะฮะ
ห้อนเนี่ย
ลองชิมดู
ตายแล้ว
ที่ไหนบ้านอ่ะบ้านนี่ก็
ข้อนอากาศมันนั่งใกล้ไฟรู้
เออห้อนเนี่ย
นะเออ
เหรอ
กินแล้วพี่กินนี่เหรอฮะเขากินกันที่นี่เหรอ
เออเออเออ
เออกินรวงครับกินรวงกันครับ
เอาละ
เจ้าใส่จักสวยอู้
โอ้
น่ะ
มามามา
อิ่มอิ่มเอาอันนี้มาตัวเนอะยังไง
นี่ครับแซ่บไปลีนะครับ นี่ครับโอ้มีข้าวเหนียวมาจ้ำด้วยครับนี่
โอ้อันนี้อันนี้กะเขาเรา
ไอ้หยาของแท้ครับนี่ครับนี่ นี่ครับของแท้ครับ ข้าวเหนียวใส่เลยครับไม่อยู่ท้องครับตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวนอนไม่หลับ
อิ่มอิ่มหลับไหม
อืม ลาบไม่นั่นรู้ลาบแก ลาบปลาพี่มีไหน
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
อ๋อนี่ไงมันจะกินข้าวเนี่ยเอามาให้มันกินอ่ะ
น้ำเปล่าตู้เย็นน่ะจริงนี่
นี่ นี่ครับ
ตู้เย็นน่ะ
อืม ใส่กับ น้ำยาป่าของเราครับนี่ครับพี่ชายเราครับ
ยี่ห้อ ยี่ห้ออันนี้ผัวเขาลูกวะ
พี่ชายเราทำนี่ครับ
เออฟืดได้โต๊ะโลก
นี่ครับมือทำนะครับนี่ สุดยอด
สองง้อนะผมใส่อ่ะ
อืมหอม
อร่อยครับ
มันก็เลยที่มาปักนี่เห็นเลยเฮียเบอร์เลยเนี่ย
อืม แซ่บหลายอ่ะลองชิมนะครับลองชิมครับ
แซ่บไหนครับ
อืม เส้นเหนียวนุ่มนะครับ อันนี้เอาน้ำยาไปแลกกับขนมเส้นมานะครับ
กินวันนี้ขี้วันนี้ครับ
อืมกินทันทีขี้ทันควัน
ให้
กินทันทีที่กันควันแบบแล้ว
นี่ครับ นี่ผมกินนี่ครับยอดมันครับ ยอดผสมรวงครับ โอ้หมวดจอมนี่ติดใจมากเลยครับเบิ้ลสองครับ
ตักให้พี่เองอ่ะ
เอ้าไม่ใช่เหรอเฮ้ย นึกว่าเบิ้ลสอง
อ้าวตัก
ไปไป
โอ้หมวดจอมใส่ให้เต็ม
เฮ้ยผิวไอ้ไม่ได้เอาเกือบลงที
จอนเหรอจอนเหรอ
โอ้ โอ้แน่นี่เออ
ข้าวหนวดไปแล้วก็ตะเกียบ
เออตะเกียบเหรอ
อืม
บ้านพี่
พี่ตะเกียบเหรอ
อืม
คนทำ
อืม
คนไม่ทำมาแต่หาแต่กิน
อืม เสียบหลาย
ข้าวผาเนี่ย
นี่โอ้ กินหลายคนอร่อยครับ
คนเนี้ยหลวงพอ
อืม
ทีมงานอาหารเมียง
งานอาหารเมือง อืมน้ำยาป่าน้ำยาป่าปลาก็หาเองนะครับ นี่ ทีมงานหาปลานี่
ปลาก็หามาจากป่านะครับ
อืมปลาหามาจากป่าขึ้นไปหาบนดอยครับ
ไม่ใช่ในน้ำนะ ป่านะครับ
เดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายตอนไปหาปลาให้นะครับให้ดูนะครับ
กินทำไมคนไทยพี่กินทำไม
อืม
จอนไทย
นะครับเดี๋ยวช่างกล้องจะมาชิมเองนะครับ นี่ครับขนาดคนไทยยังเขินอ่ะ คนกินยังไม่เขินเลย
<laughs> เอาไว้ไอ้เหี้ย
นี่ครับโอ้
โอ้ยครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้กับเนี่ยขนาด
อืม อืม อืม
เป็นเป็นเป็นยังไงครับบอกกล้องหน่อย
อีกอ่ะแสบอีดีอืม
ถ้ากำเมืองเหรอ
ฮะ
อีกอะหม้อขนาด
กำเมืองเหรอ
อีกอ่ะหมอขนาดอื
แน่
ม
บอกแล้วไอ้หนุ่มจิ้งจานนี่ว่ากินพังตาย
อืม เนี่ย
นี่เรามือกล้องอ่ะผิว
แสบครับ
คิงคิงเป็นคนอู้เลยคิง
อืม นี่
เออนะลบคนลบเออนะ
นี่หน่อยน่ะ
เออพี่แล้วล่ะ
ไอ้หนุ่มหอยกะเฮ้อ
อืม
แล้วเขากล้องปึกแล้วเขากล้อง
แก้มละแก้มนี่ครับแก้มลวงข้าวครับอืม นี่หมวดฟิวครับ
โอ้อีแฮนกเป็ดนี่ห่อดำด้วยนี่
แอบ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 นะครับนกเป็ด
ตัวน่ะ
โอ้
ให้อีอีนี่ได้นะ
อืม
ให้อีอีได้นะ
โอ้นี่ลาปลาครับลาปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม
ลาปลา
เดี๋ยว
เออนั่นนะให้
ไอ้ทีละนี่ทีละหาหน่อยไม่เอาบ้องเลย
ครับเดี๋ยวขอเวลากินก่อนนะครับเดี๋ยว
เยี่ยมค่ะพี่
ได้ละ
วันหลังมาเจอกันนะครับกับทีมงานเรานะครับสอจำศีลนะครับกินแล้วไม่ตื่นนะครับหลับอย่างเดียวนะครับ นี่
กูหลำจังหนกเลยอ่ะ